1 hour later.
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วิวัฒนาการแล้วทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Callofdutymobile แล้วก็ผม F DROF คนดีคนเดิมนั่นเองนะครับผม วันนี้ก็ฮะแปลกหน้าแปลกตานะฮะอีกาม่วงหายไป <laughs> เปลี่ยน skin บ้างนะฮะเบื่อแล้วนะคนเล่นเบื่อเองนะครับอีกาม่วงได้เห็นหน้าแม่งทุกวันเลย <laughs> โอเคนะขออนุญาตฟาร์มของก่อนละกันนะฮะ ก็กลับมาเล่นในด่านเก่าช่วงนี้ผมเล่นด่านเก่าบ่อยหน่อยนะเพราะว่าผมคิดถึงเอ้ยข้างหน้า บอทน้อยคอยรักสวัสดีครับ ถ้าเทียบระหว่าง map เก่ากับ map ใหม่อันไหนเดือดกว่ากันเนี่ย ผมว่าแม่งเดือดทั้งคู่เลยนะแต่ว่า ความน่าเล่นอะเอาจริงๆอะ map ใหม่จะน่าเล่นกว่านะครับเพราะว่า ผมว่าหลายๆอย่างนะมันดูน่าเล่นกว่านะครับ คนเยอะด้วยอะไรด้วยแต่ว่าเอาจริงอะผมชอบถ้าเอาชอบจริงๆอะผมชอบเล่น map เก่ามากกว่านะครับมัน คิดถึงอะนะ รู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ map เก่าเนี่ยทั้งแบบ ลอยฟ้าเอยอะไรเอยมันไม่เดือดเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับผมก็ไม่เป็นไร สู้ๆกันไปนะ <laughs> โอเค อันนี้ก็เรียกฮอเดี๋ยวไปเอาอัปเกรดเอาอะไรแล้วก็จะไป หาคนกันนะครับผมตอนนี้ โอเคตอนนี้มีรถอยู่ข้างหน้าเพื่อนไป ฮัลโหล ลืมบอกไปหรือเปล่านะตอนนี้ผมมาเล่นเจ้าตัว M13 อีกเช่นเคยนะคือผมตอนนี้ผมกำลังซุ่มซ้อมปืนอื่นๆอยู่นะฮะแต่ว่า บางทีมัน ผมมีปัญหาเรื่อง คลิปนิดนึงเอ้ยเดี๋ยวๆข้างหน้ามีบอทตัวหนึ่งขอก่อนแล้วกันเพื่อนลุมโซมมัน ลุมบอทเหรอวะเนี่ยบอทว่าบอทนะครับ เอ้ยโอ้โหรถ เอ้ยโอ้โหสไลด์ไม่ทัน เพื่อน <laughs> ยิงเพื่อนตะแล้ว โอเคเดี๋ยวปั๊มเกาะปั๊มอะไรก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไป ล่ามันอีกทีนึงนะครับไอ้รถคันนี้ไปเพื่อน เดี๋ยวไปเก็บของเก็บอะไรก่อนนะกันนะฮะ ก็ผมกำลังซุ่มซ้อมอยู่นะครับสำหรับปืนอื่นๆนะ ใครอยากให้ผมเล่นปืนอะไรคอมเมนต์มาได้นะฮะคือผม โอเคนะครับที่อยากจะพัฒนาคือตอนนี้ผมรู้สึกว่า MX9 เอยอะไรเอยอย่างเงี้ยมัน น่าเบื่อใช่ไหมล่ะผมก็อยากเล่นปืนอื่นบ้างครับตอนนี้อาจจะแบบ ไม่แน่นะผมอาจจะมาเล่นไทย25นะเพราะว่าไทย25นี่ก็เป็นปืนที่ค่อนข้างจะโหดเหมือนกันนะครับมันลั่นเร็วนะครับแต่ว่าทำไมคนอื่นเขาไม่เล่นก็ไม่รู้ต้องมาลองดูกันนะครับ แล้วก็ปืนพวกเอ้ยเดี๋ยวข้างบน ข้างบนเหรอข้างบนเหรอโอ้โหดีนะไม่หัวแตกเอง โชคดีของเองไป นะฮะ เดี๋ยวนะ โอเคตอนนี้เพื่อนเหมือนจะโดนยิงนะครับ เอ้ยโหแถบเกือบโดนแล้ว ชีวิตเกือบหาไม่แล้วกู เฮ้ยเดี๋ยวโอ้แถบโอ้โหขอบคุณเพื่อน โอ้โหไม่โดนแถบได้ไงวะเนี่ยเพื่อนล้มนะครับเพื่อนล้ม เดี๋ยวโอเคโอ้ไม่ทันนะครับชุบไปเลยแล้วกัน ตอนนี้ผมอยากเล่นไอ้อะไร RPD นะครับเจ้าตัวปืน LMG นะครับผมอยากเล่นมากเลยผมรู้สึกว่าแม่งแรงแล้วมันก็ลั่นเร็วด้วยนะครับ RPD นะตอนนี้นะ ผมกำลังคิดอยู่ว่าระหว่าง UL กับ RPD เนี่ยผมจะเล่นปืนไหนดีเพื่อนๆช่วยคิดหน่อยแล้วกันนะครับ2ปืนนี้คือตระกูล LMG อะผมอยากเล่นนะเพราะว่าผมไม่แทบไม่เคยเล่น LMG เลยในขนาดใน MP ยังไม่เคยเล่นเลยนะครับ คือเป็นตระกูลที่ผมจับน้อยผมว่าผมจับ ปืนลูกซองน้อยเลยนะ ไอพวก LMG ผมจับน้อยกว่าอีกนะครับเดี๋ยวนะโอ้โหบอทเยอะจริงๆเว้ยโหอร่อยอิ่มเลยตอนนี้ นะฮะคือตระกูลที่ผมจับน้อยสุดคือถ้าไม่นับแบบปืนพกปืนบอมพวกนี้นะผมจะนับเป็นเจ้าตัว LMG นะที่ผม จับน้อยสุดๆนะครับเพื่อนๆอยากให้เล่นปืนอะไรไม่ว่าจะเป็น AR SMG ลองคอมเมนต์มาดูได้นะครับผม โอ้ยโอ้โหเสียงตีนแล้วก็มีสเก็ตบอร์ดด้วย ข้างในนี้นะครับแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะ เป็นคนหรือเปล่าน่าจะเป็นบอทหรือเปล่านั่นไงบอทจริงด้วย นะฮะ คือลูกซองก็อยากเล่นนะลูกซองก็อยากเล่นนะตอนเนี้ย คือรู้สึกว่า ไม่รู้ดิอยากเล่นไปหมดเลยคือผมเบื่อปืน meta นะฮะไม่ใช่อะไรหรอก โอเคแต่ตอนนี้เรามาอยู่กับ M13 ก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งไปพูดมากนะฮะโอเค ตอนนี้ก็มาเอา AirDrop นะเพื่อจะมาเก็บ M13 ลูกรัก นะของใครหลายๆคนแล้วก็ของผมด้วยนะตอนนี้ โอเคเดี๋ยวเอาปืนเก่ากลับมาก่อน นะครับ MX9 แต่เรื่อง snipe นี่ปัดไปได้เลยครับผมไม่เล่น snipe นะครับตอนนี้ณตอนนี้นะผมไม่เล่น snipe ผมรู้สึกว่า ตอนนี้ AR แม่ง AR กับ SMG แม่งแบบครองโลกจริงๆอะนะครับเลยแบบ ไม่รู้ดิ snipe แม่งผมเล่นไม่เป็นด้วยแหละคนอื่นเขาเล่นเก่งนะแต่ผมไม่ค่อยถนัดด้วยแหละ นะฮะตอนนี้ก็ฆ่าไป7 kill แล้วเนี่ยมีคนเล่น RPD ด้วยเห็นไหม ปืนมันดีนะครับ RPD เนี่ย มันชื่อ RPD ป่ะถ้าผมผิดขออภัยด้วยนะน่าจะ RPD นะ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงปืนบนบ้านนะผมเลยแวะมาดูเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมไปแล้ว อันนั้นนะเอากวนตีน มีเสียงปืนบนบ้าน โอเค เดี๋ยว เฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหแถบ โคตรมหาศาล ข้างในเอ้ยเดี๋ยวนะ2คน โอ้โห นอนทำอะไรจ๊ะ เอาไงดีวะบุกเลยกันผมเล่นโล่ผมลืมไปผมไม่ได้เล่นในจานี่ อุ้ย อุ้ยยิง <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย what ผมยิงอะไรวะ โอ้โห โอ้ผมยิงอย่างโง่อันนี้ผมโง่จริงผมยอมรับเลย <laughs> ต้องมีบ้างนะฮะวันที่ยิงโดนยิงไม่โดนแต่วันนี้คือแบบอะไรเนี่ย โอ้โหแต่ไม่เป็นไรเราชนะเขา อาจจะแบบไม่ได้เก่งมากหรือเปล่า หรืออาจจะแบบมุมอับที่เขาก็ยิงเราไม่โดนเหมือนกันแล้วเราก็ชนะอะไรอย่างงี้ โอเค เดี๋ยว ไปหาคนกันต่อตอนนี้ฆ่าไป9คนแล้วนะเฮ้ยมีคนโดดใหม่เอ้ยเอากดผิด เดี๋ยว เพื่อนขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ข้างหน้าชนไปดิตายไหมเอ้ยไม่ตายไม่มีเกาะไม่ใช่เหรอโดดใหม่อ่ะ ไม่ตายเหรอ หรือว่ารถมันไม่แรงวะ โอเคตอนนี้10คนแล้วนะฮะ ก็บอทเยอะมากๆเลยตอนนี้นะครับต้องไปเล่น map ใหม่จริง map ใหม่อ่ะบอทแม่งแบบโอ้โหแทบไม่มีอ่ะยิ่งแบบต้น season นะยิ่งแทบไม่มีเลยนะครับบอท เดี๋ยวข้างหน้ามีคนครับตรงหลังรถนั้นเพื่อนไปแล้วเพื่อนรีบไปไหนนะเพื่อนเดี๋ยวเอาเพื่อนน็อกไปแล้วเดี๋ยวเอาตายไปแล้วเอ้ยข้างหน้าเดี๋ยวผมต้องไปการให้เพื่อนเพื่อนอย่าใจเย็นๆนะเดี๋ยวเรามานะเพื่อนนะ เดี๋ยวเราเอาฆ่าคนนี้ก่อนฆ่าคนนี้ก่อนอะไรหนู โอเคครับข้างหน้ามีสเก็ตบอร์ดเดี๋ยวให้เบอร์หนึ่งกำลังเดินขึ้นไปชุบนะผมเห็นใน minimap นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวปั๊มกรอบปั๊มอะไรผมเห็นคนสเก็ตบอร์ดอยู่แถวข้างล่างข้างหน้าสะพานนี้เลย มาจอดแล้ว เสียงตีนอยู่งี้ สวัสดีฮะ สวัสดีฮะ เอาเฮ้ยเอ้ยมัน warp <laughs> เฮ้ยไอ้นี่มัน warp เนี่ยคนนะเนี่ยถ้า warp อย่างเงี้ยบอทมันน่า warp ครับบอทมันแค่เดินกดตีนนะครับ โอ้โหทั้งหมด12คนแล้วแต่ว่าคือมันไม่ค่อยเดือดนะครับ อันนี้เป็นแบบ12คนแบบสมัยก่อนมากกว่านะเพราะว่าคนมันชอบเดินคนเดียวมั่งเจอบอทมั่งอะไรอย่างนี้นะครับไม่ค่อยเจอเป็นตี้ถ้าอยากเล่นเป็นตี้โหดๆเนี่ย บอกเลยฮะเดี๋ยว ยืนทำอะไรตรงนั้นอ่ะ โอ้โหตายไปสิอย่างนั้นเห็นไหมสังเกตไหมครับคือเขาจะเดินแบบคนเดียวคนเดียวที่ผมยิงเนี่ยก็คืออยู่กันแค่คนสองคนเองนะ แต่ถ้าอยากได้ความโหดความมันต้อง map ใหม่แม่งอยู่กัน4คนตลอดนะครับ map ใหม่เนี่ย Blackout นะ เดี๋ยวผมจะหาโอกาส ไปทำนะครับเพราะว่าช่วงนี้คือไม่ใช่อะไรหรอกผมติดใจ map เก่านะครับคือ มันสนุกดีผมชอบนะครับ map เก่าแต่ว่า ถ้าอยากได้ความโหดความอะไรเนี่ยต้องกลับไป map ใหม่นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันในคลิปต่อๆไปนะครับ ปาระเบิดไปแล้วมีคนมาเอ้ยไม่มี ทำไมเสียงปืนมาจากด้านหลังเดี๋ยว ข้างในมี airdrop ด้วย ผมรู้สึกว่าเดี๋ยว เพื่อนฆ่ามัน โอเคครับเพื่อนฆ่าไปแล้วเพื่อนก็เล่น M13 เหมือนกันนะคือตอนนี้ M13 คือมันโอ้โหครองจักรวาลจริงๆเลยนะครับ M13 กับ MX9 นะตอนนี้นะ M13 MX9 fennec นะครับ ครองไปแล้วนะครับครองบัลลังก์มากกว่า AK แล้วคนเล่น AK ค่อนข้างน้อยนะครับตอนนี้ โอเคตอนนี้คนเหลือน้อยเต็มทีแล้วนะครับผมทีมเราเหลือ3คนนะ ข้างหน้ามีคนผมเห็นอยู่นะครับ มันยืนอยู่หน้าบ้านเลย ตรงนั้นไง โอ้โหระยะนี้ผมไม่ไหวหรอกผมไม่ได้ใส่ scope ไกลมานะครับ แต่ถ้าแบบอยู่ในระยะเดียวกันอ่ะไม่ได้เห็นแค่หัวอาจจะไหวอยู่นะ เอ้ยเดี๋ยว ผมเห็นคนอยู่หลังรถ เอารถระเบิดก่อนแล้วกัน จะได้อ๋อรถระเบิดไม่โดนเฉยว่ะสงสัยมันอยู่ไกลนะครับ บุกเลยแล้วกันเรามีโล่เอ้ยยิงอะไรวะเนี่ยโอ้โห first shot โคตรแย่ผมไปยิงข้างตัวมันนะครับ แล้วผมก็นึกว่าเกมจบแล้ว <laughs> จริงๆในเกมผมนึกว่าเกมจบแล้วแต่จริงๆยังไม่จบนะฮะ โอเคเหลืออีกคนสุดท้ายนะครับผมใครจะได้คิวนี้ไปผมขอเถอะนะฮะคนสุดท้ายเนี่ย เพราะว่าผมเลข14ผมไม่ชอบนะฮะ คือเลข4เนี่ยมันไปพ้องกับคำว่าซีในภาษาจีนนะบ้านผมเป็นคนจีนนะผมก็เลยไม่ค่อยชอบเลข4เท่าไหร่นะครับผม โอเคปาระเบิดขึ้นไปแล้วเพื่อนฆ่ามัน เพื่อน โอ้เพื่อนตายโอ้โหดีนะระเบิดเราได้ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะกับเกมนี้ M13 ของเรานะครับไว้เจอกันเกมหน้านะว่าจะเป็นปืนอะไรหรือแมปอะไรเดี๋ยวลอง รอดูกันได้นะครับผมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผมใครอยากให้ผมเล่นปืนอะไรเล่นแมปอะไรหรือเล่น skill อะไรลองคอมเมนต์มาที่ใต้ล่างนะผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมบ๊ายบาย